สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ จุดประกายความคิด เติมพลังชีวิตสร้างแรงบันดาลใจ กับปอดรวีรินทิรานาทองบอจรัสใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ เมื่อได้ยินคำว่ากำไรชีวิต ก็เชื่อว่าหลายๆ คนต้องคิดถึงแต่สิ่งที่ดีๆ เลิศๆ ที่เกิดขึ้นเกินกว่าที่คาดคิดไว้นะคะ แต่จะมีสักกี่คนที่รู้วิธีสร้างกำไรชีวิตได้ด้วยตัวเอง วันนี้ Veerin Inspires มีเทคนิคสร้างกำไรงามๆให้ชีวิตแบบยั่งยืนมาฝากกันค่ะ ร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว กำไรจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องลงทุนใช่ไหมล่ะคะ จริงๆ แล้วการลงทุนอยู่ใกล้ตัวเราจนถูกมองข้ามไป เช่น การซื้อของใช้ส่วนตัว หากเลือกผิดก็ขาดทุน แต่หากเลือกถูกก็จะรู้สึกโชคดีเหมือนได้กำไร เอ๊ะ แล้วต้องทำยังไงให้ชีวิตมีกำไรแบบยั่งยืนยาวนานดีล่ะคะ อ๋อ ก็ต้องลงทุนกับตัวเองให้ได้แบบนี้เลยค่ะ เปิดกว้างการลงทุนในทักษะใหม่ๆ จะช่วยเสริมหน้าที่การงานและเกิดคุณค่าในชีวิตมากขึ้น ลงทุนในเรื่องการท่องเที่ยวเพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับชีวิต ลงทุนในเรื่องอุปกรณ์ในการออกกำลังกาย เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงอยู่ในโหมดพร้อมใช้งานเสมอ ปิดท้ายด้วยการลงทุนกับการนอนและการกิน ดังเช่นคำพูดที่ว่ากินอิ่มนอนอุ่น ซึ่งเป็นแก่นแท้ของความสุขที่คืนกำไรให้ชีวิตที่เหนื่อยล้ามาทั้งวันมาเริ่มลงทุนเรื่องดีๆให้กับตัวเองด้วยเทคนิคเหล่านี้กันดูนะคะ แล้วคุณจะพบกำไรที่งอกงามแบบไม่รู้จบแน่นอน แล้วเราจะกลับมาเอ๊ะ อ๋อ กันใหม่ใน Veerin Inspire สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว